ครับผม test สี่ blade นะครับผมตอนนี้ใส่ K-bar นะครับผมก็ทำการ balance blade ให้ใหม่นะฮะ นะผมไม่สั่นแล้วนะครับผมกลางวันนิ่ง track ตรงเป็นเป็นเส้นเส้นเดียวกัน นะครับผมหางสี่ blade นะครับ ตอนนี้ใส่ K-bar test ก่อนนะครับ ก็ตรงนี้เสร็จก็ว่าจะลองทดสอบกับ เอช วัน อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คือตัวนี้เครื่องมันแรงมากมอเตอร์มันแรงแรงมากฮะปรับรอบแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม อ่ามันก็ยังแรงอยู่คือช่วงจังหวะถ้าเป็น เอช วัน ช่วงจังหวะสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ย ถ้ามันหมุนแรงเนี่ยก็คือ แรงบิดมันเยอะครับมันจะทำให้ฮอเอียงอะไรประมาณนี้ฮะมันไม่เหมือนกับระบบ manual ที่เราค่อยๆเร่งขึ้นตามลำดับน้ำหนักมือเราตัวนี้ก็เป็น soft start แล้วระดับหนึ่งแต่ก็ ด้วยความแรงของมอเตอร์ของเขาอะคือเราปรับเปอร์เซ็นต์เหลือน้อยแล้วมันก็ยังแรงอยู่นะ สี่ blade แรงบิดมันเยอะนะฮะแรงบิดมันเยอะมันก็จะ blade หมุนไปขวามันก็จะเอียงซ้ายนะฮะ blade หมุนขวามันก็จะเอียงซ้ายประมาณนี้นะฮะ แรงบิดมันเยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยๆแก้ไขให้นะครับอันนี้คือเราเอา K-bar ให้บินได้ปกติก่อน คือกล่อง gyro ระบบ manual นะฮะประมาณนั้น บินได้ปกติแล้วโอเคมันสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราค่อย ย้ายมาใส่ เอช วัน อีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เป็นงานซ่อมงานแก้นะครับผม เริ่มแรกตั้งแต่ head head ยันหางเลยโอ้โห ไม่ work นะฮะ ผมแก้ให้ใหม่หมดนะครับผม หาที่ไว้โทรศัพท์กันครับช่างภาพยังไม่เลิกเรียนกันครับผม ก็จะถ่ายอยู่คนเดียวนะครับเล่น ถ่ายโทรศัพท์ ไว้ที่กระเป๋าประมาณนั้น จะหาเหลี่ยมไว้ก่อนไม่ work เมื่อกี้ถ่ายไปรอบหนึ่งแล้ว ไม่เห็นอะไรเลยครับได้ยินแต่เสียง โอเคนะครับเดี๋ยวจะบินให้ดูอีกทีหนึ่ง สิบแปด เอ็ม แซด ครับ ก็ให้ชมเบื้องต้นนะครับผมนะฮะ ก็คือยังเซตไม่ได้เซตละเอียดอะไรมากมายครับผมก็คือเซตเซตเอาอาการโดยรวมว่าเออ rotor head แล้วก็หาง มอเตอร์ speed servo ทำงานได้ปกติ แล้วหรือยังนะฮะก็คือเป็นการเซตเบื้องต้นนะครับผมนะไม่ได้เซตละเอียดอะไรมากครับนี่คือแค่พื้นฐานนะฮะ ก็ถือว่า ถือว่าได้ดีนะดีแล้วนะครับผมดีแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยว มันจะต้อง ออกมาอีกนิดนึงนะฮะ นะออกมาอีกนิดนึง มันถึงจะไม่ดังนะ หรือไม่ก็ ตัด เพลา เจียออกอีกนิดนึงอีกสักสองมิลอะไรอย่างเงี้ยสองสามมิลนะ อ่าก็คือตอนนี้มันเบียดกันมากแค่นั้นเอง แต่ก็ไม่อยากไปแก้อะไรมากฮะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะครับผมไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหาก็คือมันต้องบินบินได้มาตรฐานก่อนนะครับผม ตอนนี้ใส่ K-bar test นะครับผมก็ เดี๋ยวจะลองลง เอช วัน อีกทีนึงนะครับคือตอนนี้ มอเตอร์มันแรงมากนะฮะกับ เอช วัน ยังไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่ นะครับผมนะ ยังไม่ค่อยยอมรับกันเท่าไหร่นะ เพราะว่าพอสตาร์ทปุ๊บมันแรงเลยใส่ เอช วัน นะมันแรงเลย มันก็ soft start ให้แหละแต่ว่า คือมอเครื่องมันแรงฮะมอเตอร์มันแรง มันก็ มันก็จะทำให้ คอปเตอร์เนี่ยบิน อ่ามันยังเขาเขาเรียกว่าอะไรนะองศาใบพัดยังไม่เปิดแต่รอบมันจัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คอปเตอร์พลิกไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือแรงบิดมอเตอร์หมุนใบพัดหมุนมาทาง อ่าตามตามเข็มนาฬิกานะตามเข็มแต่ว่าแรงบิดมันจะออกไปทางซ้ายนะครับผมพอรอบมันจัด มันก็จะทำให้ฮอเนี่ย พลิกได้นะครับ ก็ ก็ต้องแก้ไขนะฮะเดี๋ยวจะลองหามอเตอร์ที่มันไม่ต้องจัดมากนะฮะ ใส่เข้าไปนะฮะ แต่ถ้าเป็น gyro manual พวก K-bar Beat X อะไรพวกเนี้ยผม สบายมากเลยฮะเนรมิตให้แบบให้ได้บินแบบสบายใจได้เลยนะฮะไม่ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องรอนานเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น เอช วัน มันจะยากต้องบอกเลยครับว่ายากจริงๆนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะค่อยๆทำให้เรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ